สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับวันนี้เรายังคงลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ห้าอำเภอริมทะเลสาบสงขลา ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำในทะเลสาบสงขลาหนุนเข้าท่วมมาให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจากการลงพื้นที่สำรวจพบว่ายังมีอีกหลายหมู่บ้านเลยครับที่น้ำยังท่วมสูงและท่วมขังต่อเนื่องมาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วครับเช่นที่เราลงพื้นที่ในวันนี้ครับไปที่หมู่เจ็ดและหมู่แปดบ้านดอนคันตำบลคูขุดอำเภอสทิงพระครับ ระดับน้ำยังสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ติดริมทะเลสาบสงขลากว่าสองร้อยห้าสิบครัวเรือนถูกน้ำจากทะเลสาบสงขลาหนุนท่วมครับสภาพบ้านเนี่ยจมอยู่ในน้ำเลยครับ รวมถึงวัดและ ทางเข้าหมู่บ้านก็ถูกน้ำท่วมครับต้องใช้เรือในการเข้าออกและที่สำคัญครับสภาพน้ำเนี่ยครับเริ่มเน่าเสียเพราะท่วมขังมาหลายวันแล้วครับโดยในวันนี้ครับมีสสในพื้นที่ครับเช่นร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดีสสเขตสี่สงขลาพรรคพลังประชารัฐครับก็นำถุงยังชีพล่องเรือเข้าไปแจกให้กับชาวบ้านถึงที่เลยครับเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าไปก่อนครับและจะนำข้อมูลความเดือดร้อนของชาวบ้านเข้าสู่สภาครับเพื่อหาทางช่วยเหลือในระยะยาวนะครับและการนำสิ่งของถุงยังชีพ ทั้งข้าวสารอาหารแห้งและไข่ไปแจกนะครับเป็นการควักเงินส่วนตัวนะครับนี่ไม่ใช่ยอนะครับแต่เป็นเรื่องจริงครับที่ใครช่วยเหลือเราก็เอามาบอกถึงความเป็นจริงเลยครับ นาทีนี้ครับไม่ใช่เอาหน้าเลยครับใครช่วยได้ก็ช่วยกันไปเลยครับ ทั้งสสทั้งราชการทั้งภาคเอกชนถ้าช่วยได้ก็ลงไปช่วยเลยครับชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ห้าอำเภอริมทะเลสาบสงขลาในครั้งนี้ครับก็ใกล้เคียงกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับหรือ สิบ ปีที่แล้วที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ริมทะเลสาบสงขลาจากสถานการณ์พายุดิเปรสชันที่พัดถล่มครับในปีนั้นก็หนักเหมือนกันครับส่วนในปีนี้ก็มวลน้ำจากพัทลุงก็ไหลมาสมทบครับสถานการณ์ก็ใกล้เคียงกันแล้วครับอยู่ในสภาพที่น้ำทะเลสาบสงขลาหนุนเข้าท่วมครับบ้านเรือนชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนเลยครับในการเข้าออกน้ำท่วมหมดครับแม้ว่าระดับน้ำจะไม่สูงถึงเอวถึงหัวครับแต่ว่าถ้าเกิดท่วมขังท่วมนานแบบนี้ครับ ก็เดือดร้อนเหมือนกันครับเพราะต้องเดินลุยน้ำครับและก็ยิ่งน้ำเสียนะครับโอ้โหโรคราโรคอะไรที่มากับน้ำเนี่ยเพียบเลยครับต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดครับ เช่นเดียวกับในพื้นที่อำเภอควนเนียงครับในวันนี้ทีมงานตัวพ่อของเราครับก็ลงพื้นที่ไปติดตามเหมือนกันครับโดยไปกับตำรวจตระเวนชายแดนภาคสี่และก็นักศึกษาจิตอาสาของมหาวิทยาลัยทักษิณครับนำถุงยังชีพและน้ำดื่มห้าร้อยชุดครับล่องเรือเข้าไปแจกให้กับชาวบ้านในพื้นที่หมู่หกบ้านห้วยลึกอำเภอควนเนียงซึ่งหลายครอบครัวเสบียงอาหารเริ่มร่อยหรอเพราะถูกน้ำท่วมมาหลายวันเหมือนกันครับต้องอาศัยอยู่ในบ้านที่ถูกน้ำล้อมรอบและปริมาณน้ำครับแทบจะไม่ลดลงเลยและบางครอบครัวก็มีเด็กเล็กด้วยครับเรานำภาพทุกมุมครับเท่าที่จะลงพื้นที่ได้มาให้ได้ติดตามกันครับเผื่อใครพอจะมีกำลังช่วยเหลือชาวบ้านริมทะเลสาบสงขลาครับตอนนี้ รวบรวมรวบรวมลงไปได้เลยครับจะไปเองหรือจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่พาไปก็ได้ครับ เพราะว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยยังมีอีกหลายวันครับ และก็นี่ก็เป็นสภาพน้ำท่วมและการช่วยเหลือครับที่ทีมงานตัวพ่อและได้สงขลาลงพื้นที่มาให้ได้ดูกันครับ
น้องไปครับน้อง ได้มีรูปภาพอ่า ให้น้องจิตอาสาก่อนน้อง
จิตล้าง
น้องจะบัดเอาให้น้องก็มอบ ให้น้องก็มอบเอาครับ เอามอบเลยครับมอบเลย มอบเลย
ลอยน้ำมานี่ลอยน้ำไอ้กุ้มลอยน้ำ
ใครใครฟ้ากไว้ก็ได้ครับไม่ตือครับ ระวังมือครับระวังมือ
รูปเป็นว่าเลยครับ
เอาน้องไปเลยเดี๋ยวร่วมมอบ
ลำนี้ก่อนด้วยข้าวลำมัน มันตรงนี้มันเติม
รอมีไอ้กูไป ร้อยอ่ะ ตอนนั้นเนี่ยต่อไปนี่ทำมุกไปเลย เดียวนี่ตรงเดียวไม่ต้องลงทุนอะไรเรามีอยู่แล้วนี่แต่ไม่ต้องเล่ เอาไว้เป็นพวกของ ของปากใต้เลยพวกเอเชียไอ้พวกของมาเลเซีย ตั้ง ตั้งปฏิฐานทุกนะเพื่อกีฬาเนี่ย คนจนที่ตายเลยเป็นกีฬาเลย เล่นี่ ท่องเที่ยว เพิ่มได้ไหมเนี่ย
ไม่ดัดดัดไหมดัดมานอนไหมเอาว่าขึ้นได้ขึ้น ดูนะ
น้องเป็นแพ้นะน้องน้องเบาน้องเบาเสื้อขาวข้างล่างหยกตังนู้นน้อง ตังขาล่างเธอตั้งสะดวก แต่เป็นแพ้ไงตังขาล่างเธอตังสะดวก ตั้งตัวตรงกลางเลยแพ็คส่งไปนั่น